คุณคิดว่าซ่อมเครื่องยนต์เป็นเรื่องง่ายแต่เครื่องยนต์นี้ซ่อนความลับที่ไม่มีใครเคยเห็นเมื่อมือของผมสัมผัสกับโลหะร้อนสิ่งที่เกิดขึ้นเหนือความคาดคิดทำให้ผมต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่อาจเปลี่ยนชีวิตผมตลอดไปคุณจะกล้าดูจนจบไหม ถ้าคุณซ่อมเครื่องยนต์นี้ได้ฉันจะให้เงินเดือนทั้งเดือนมหาเศรษฐีพูดอย่างดูแคลนกลิ่นน้ำมันเครื่องร้อนระอุกละคลุ้งในโรงซ่อมแคบแสงไฟนีออนสั่นไหวสะท้อนคราบโลหะสีดำคำพูดของเขากระแทกหูเหมือนเหล็กตกพื้นผมยืนอยู่หน้ารถคันหรูที่เงียบงันฝ่ามือสากสัมผัสฝาครอบเครื่องยนต์ที่ยังอุ่นหัวใจเต้นถี่ตามจังหวะพัดลมดูดควันเสียงหัวเราะเบาๆจากมุมห้องทำให้หลังคอเย็นวาบสายตาของเขาวางน้ำหนักดูแคลนบนไหล่ผมเงินเดือนทั้งเดือนถูกแขวนไว้เหมือนเหยื่อล่อผมเปิดฝากระโปรงเสียงโลหะครูดกันยาวและคมกลิ่นไหม้แทรกเข้าจมูกจนตาแสบสกรูตัวหนึ่งฝืดผิดปกติผมหมุนช้าๆแรงต้านเหมือนมีบางอย่างหายใจอยู่ข้างในเสียงนาฬิกาแขวนผนังดังชัดติกติกติกผมก้มลงฟังเสียงเครื่องยนต์กระซิบเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอเหมือนคำเตือนที่ไม่อยากให้ใครได้ยินเหงื่อไหลผ่านขมับไฟนีออนกระพริบแรงขึ้นเงาของผมแตกเป็นเส้นบนพื้นปูนผมดึงชิ้นส่วนออกมาโลหะเย็นเฉียบกัดปลายนิ้วคราบเลือดเล็กน้อยแต้มสีแดงบนเหล็กเสียงหัวเราะหยุดกระทันหันความเงียบกดทับทั้งห้องมหาเศรษฐีก้าวเข้ามาใกล้ผมเห็นสัญลักษณ์แปลกตาบนแกนเพลาลายสลักที่ไม่ควรอยู่ในเครื่องยนต์หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะพื้นสั่นเสียงคำรามต่ำดังจากใต้ฝากระโปรงความร้อนพุ่งขึ้นเหมือนลมหายใจสัตว์ร้ายผมเอื้อมมือเข้าไปอีกครั้งปลายนิ้วสัมผัสบางอย่างที่ขยับเสียงโลหะเริ่มเร่งจังหวะไฟดับวูบความมืดกลืนเสียงทั้งหมดในความมืดนั้นเครื่องยนต์เริ่มหมุนเองเครื่องยนต์หมุนเร็วขึ้นในความมืดแรงสั่นสะเทือนวิ่งผ่านพื้นขึ้นมาถึงกระดูกขาเสียงลมหายใจของใครบางคนดังชิดหลังหูทั้งที่ผมยืนอยู่คนเดียวกลิ่นโลหะไม่ผสมกลิ่นคาวเลือดเข้มข้นลำคอแห้งผากจนกลืนน้ำลายไม่ลงไฟนีออนกลับมาติดอีกครั้งแสงขาวสาดลงบนเครื่องยนต์ที่สั่นไม่หยุดผมชะงักชิ้นส่วนภายในเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตลูกสูบขยับเองโดยไม่ต้องมีการสตาร์ทมหาเศรษฐียืนแข็งอยู่ด้านหลังสีหน้าดูไม่แน่ใจเป็นครั้งแรกความดูแคลนเริ่มร้าวเหมือนกระจกเสียงโลหะเสียดสีกันดังถี่จังหวะเดียวกับชีพจรในหูผมแรงกดดันบีบหน้าอกจนหายใจตื้นผมเอื้อมไปปิดวาล์วมือสั่นจนประแจหลุดตกเสียงกระแทกก้องสะท้อนทั่วโรงซ่อมทันใดนั้นเครื่องยนต์เงียบลงเงียบเกินไป เหมือนสัตว์ที่หยุดหายใจก่อนพุ่งเข้าใส่ อากาศเย็นวาบ ไอสีขาวลอยออกมาจากช่องระบาย กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นน้ำมัน ผมมองเข้าไปใกล้ เห็นรอยสลักเดิมขยายตัว เส้นโลหะบิดงอเป็นรูปวงตา ดวงตาที่ดูเหมือนกำลังมองกลับมา ความรู้สึกเสียวสันหลังแล่นขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เสียงเครื่องยนต์เริ่มอีกครั้ง คราวนี้ช้า หนัก ลึก พื้นสั่นเป็นจังหวะ ฝุ่นจากเพดานร่วงลงมาเกาะไหล่ เสียงโลหะร้องครางเหมือนเสียงคน มหาเศรษฐีถอยหลังหนึ่งก้าว รองเท้าหนังราคาแพงเหยียบคราบน้ำมัน ร่างเขาเสียหลักเล็กน้อย ผมเห็นเงาสะท้อนในฝากระโปรง ไม่ใช่เงาของผมเพียงคนเดียว มีรูปร่างอื่นซ้อนทับอยู่ ความร้อนพุ่งขึ้นฉับพลัน เหงื่อระเหยจากผิวจนแสบ เสียงเตือนในหัวดังชัด ผมพยายามดึงมือออก แต่โลหะภายในเหมือนดูดฝ่ามือไว้ แรงเย็นจัดแล่นเข้าสู่เส้นประสาท เครื่องยนต์เร่งรอบ เสียงดังจนหูอื้อ ไฟนีออนสั่นไหวแทบหลุด ลายสลักบนแกนเพลาขยับ เส้นโลหะเคลื่อนไหวเหมือนกล้ามเนื้อ ช่องว่างภายในเปิดออกช้าๆ ผมเห็นบางอย่างอยู่ลึกลงไป มืด ลึก และไม่ควรมีอยู่ในเครื่องยนต์ ลมหายใจนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน เหมือนอยู่ข้างในอกผมเอง ลมหายใจนั้นหนักและชื้น จังหวะเดียวกับการสั่นของลูกสูบ ผมพยายามขยับเท้า พื้นปูนใต้ฝ่าเท้ากลับอ่อนยวบ เหมือนยืนอยู่บนสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนตัว เสียงเครื่องยนต์แผดต่ำ คล้ายเสียงคำรามที่ถูกกดไว้ สะท้อนในทรวงอกจนเจ็บ แสงไฟเริ่มเปลี่ยนสี จากขาวเป็นเหลือง จากเหลืองเป็นแดงคล้ำ ผมมองมือของตัวเอง คราบน้ำมันเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังไหลย้อนกลับสู่เครื่องยนต์ ความเย็นกัดลึกถึงกระดูก ทั้งที่อากาศรอบตัวร้อนระอุ ผิวหนังขนลุกเป็นระลอก เสียงฝีเท้าของมหาเศรษฐีถอยห่าง แต่เงาของเขากลับยืดยาวเข้ามาใกล้ เงานั้นสั่นไหวไม่เป็นรูปคน เครื่องยนต์หยุดอีกครั้ง ความเงียบตกลงมาหนักอึ้ง หูผมอื้อจนได้ยินเสียงเลือดไหล ทันใดนั้น เสียงโลหะกระแทกดังจากภายใน เหมือนบางอย่างกำลังเคาะขอออกมา ผมก้มลง กลิ่นสนิมผสมกลิ่นคาวพุ่งขึ้น ลมหายใจติดขัด ช่องว่างระหว่างชิ้นส่วนขยายออก มืดสนิทจนแสงเข้าไม่ถึง แต่มีการเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน ดวงตาคู่นั้นปรากฏอีกครั้ง สะท้อนแสงไฟแดง นิ่ง จ้อง ไม่กระพริบ หัวใจผมเต้นแรงจนเจ็บซี่โครง ความกลัวไหลขึ้นมาที่ลำคอ เหมือนจะอาเจียนออกมา เสียงกระซิบดังซ้อนกันหลายเสียง แผ่ว ฉิด รอบศีรษะ คำพูดไม่เป็นภาษา แต่ความหมายชัดเจน มันรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ มือของผมถูกดึงลึกเข้าไปอีก โลหะเย็นจัดกดทับข้อมือ แรงบีบรัดเพิ่มขึ้นช้าๆ ไฟนีออนดับลงทีละดวง โรงซ่อมจมอยู่ในแสงสีแดงสลัว เงาทุกอย่างบิดเบี้ยว เสียงเครื่องยนต์กลับมาอีกครั้ง ดัง หนัก สม่ำเสมอเหมือนชีพจรใหม่ พื้นเริ่มสั่นแรงขึ้น ผนังสั่นตาม ฝุ่นร่วงเหมือนหิมะสีเทา ผมได้ยินเสียงแตก ไม่รู้ว่าเป็นโลหะ หรือเป็นกระดูกของตัวเอง ลมหายใจในอกผมไม่ใช่ของผมอีกต่อไป มันลึก มันชา มันมั่นคง เครื่องยนต์หมุนตามจังหวะนั้น ราวกับรับคำสั่ง ทุกชิ้นส่วนเริ่มทำงานพร้อมกัน ความร้อนพุ่งขึ้นรอบตัว แสงแดงสาดเข้าตา โลกทั้งใบสั่นตามเสียงคำราม ผมรู้สึกถึงบางอย่าง กำลังขยับจากเครื่องยนต์ ไต่ขึ้นมาตามแขน ชา หนัก และไม่หยุด สิ่งนั้นคลานขึ้นมาบนแขนผม เย็นเฉียบจนกระดูกชา แรงกดหนักจนข้อมือแทบแตก เสียงโลหะเสียดสีสอดประสานกับเสียงหัวใจ หัวใจผมเต้นรัวจนลั่นโสตประสาท ทุกการหายใจเหมือนถูกบีบเข้าห้องแคบ ผมพยายามสะบัดแขน แต่แรงนั้นแน่นราวกับเหล็กดึง นิ้วมือขยับได้เพียงเล็กน้อย แสงไฟแดงสาดลงบนพื้น สะท้อนเงาของเครื่องยนต์ที่เหมือนมีชีวิต ชิ้นส่วนโลหะบิดงอราวกับกล้ามเนื้อเคลื่อนไหว เสียงเครื่องยนต์แผดขึ้น สูง ดัง ลึก เหมือนคำสาปที่สะท้อนจากก้นบึ้ง ผมมองลงไป เห็นเงาร่างบางส่วนยืดยาวออกมาจากช่องเครื่อง ผิวคล้ายโลหะ แต่ออกเสียงเป็นคำหายใจ มหาเศรษฐียืนแข็ง สายตาเบิกกว้าง คำพูดดูแคลนหายไป แทนที่ด้วยความหวาดกลัว ผมพยายามถอยหลัง เท้าสะดุดสายไฟ พื้นสั่นตามแรงดึงของเครื่องยนต์ เหมือนสิ่งนั้นกำลังเรียกผมเข้าไป เสียงครางต่ำดังขึ้นใกล้ใบหู ผมแทบล้มขมำ รู้สึกถึงลมหายใจร้อนฉุนเต็มหลังคอ มือขวาของผมถูกดึงเข้าไปในเครื่องยนต์ แรงบีบแน่นขึ้น นิ้วมือเริ่มชา แต่ผมยังรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวจากภายใน เสียงโลหะเสียดสีดังระรัว ราวกับเครื่องยนต์กำลังพูด คำพูดไม่ได้มีตัวอักษร แต่ทุกอนูของร่างกายรับรู้ เหงื่อไหลเป็นทางยาว ผมกลืนน้ำลายไม่ลง กลิ่นโลหะไหม้และเลือดเข้มข้นจนแทบสำลัก ไฟนีออนสลัว เงาบนผนังบิดเป็นรูปร่างผิดธรรมชาติ บางส่วนเหมือนคน บางส่วนเหมือนสัตว์ร้าย ผมรู้สึกถึงแรงดึงราวกับแรงโน้มถ่วงใหม่ ร่างกายถูกดึงเข้าไปใกล้แกนเพลา ความร้อนแผ่ขึ้นรอบตัวจนแทบลุกไหม้ เสียงหัวใจผมและเสียงเครื่องยนต์รวมเป็นจังหวะเดียว แรงสั่นสะเทือนกระจายไปทั่วร่าง เหมือนโลกทั้งใบสั่นสะท้านตาม ลายสลักบนแกนเพลาขยายตัว เส้นโลหะบิดเป็นวงกลมซ้อนวงกลม ดวงตาที่เคยมองอยู่ภายในเงา ขยับและจ้องเขม็ง ผมตะเกียกตะกาย พยายามดึงตัวเองออก แต่แรงนั้นหนักเกินกว่ามนุษย์จะต้าน เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง ต่ำ ลึก ก้องสถานทุกอนู และจากนั้น เครื่องยนต์หยุดหมุนทันที เงียบจนหูอื้อ แต่สิ่งที่อยู่ในนั้นไม่เงียบ ลมหายใจที่ผมได้ยินตลอดมา ตอนนี้อยู่ใกล้หน้า ร้อนชื้น และเต็มไปด้วยความโกรธ ร่างของผมถูกดึงใกล้จนแทบชิด ดวงตาโลหะสีแดงจ้องลึกเข้าในจิตใจ เหมือนอ่านทุกความกลัว ทุกความลับ และทุกความอ่อนแอ มหาเศรษฐียืนอยู่ไกล ไม่กล้าแม้แต่จะขยับ เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงไม่ต่างจากผม และในความมืดนั้น ผมรู้ว่าเครื่องยนต์ไม่ใช่เครื่องยนต์อีกต่อไป มันคือประตู ประตูสู่บางสิ่งที่ไม่ควรมี และผมอยู่ตรงหน้ามันเต็มตัว ประตูนั้นกว้างออกจากเครื่องยนต์ ความมืดข้างในลึกจนมองไม่เห็นจุดจบ แต่ผมสัมผัสถึงแรงดึงราวกับโลกทั้งใบถูกดูดเข้าไป ลมหายใจนั้นร้อนฉุน สัมผัสผิวจนผมรู้สึกเหมือนถูกเผา แรงดึงรัดร่างกายแน่นขึ้นทุกวินาที เสียงครางต่ำดังใกล้ ชัดจนรู้สึกว่ามาจากข้างในกระดูก ทุกเส้นประสาทสั่นสะท้าน ราวกับมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ในทุกจุดของร่าง ผมพยายามถอยหลัง แต่พื้นสั่นและโลหะรอบตัวบิดงอ เหมือนสิ่งนั้นเคลื่อนไหวพร้อมกัน ปิดทุกทางหนี มหาเศรษฐีถอยห่าง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ใบหน้าซีดเผือด ราวกับเงาของความตายสะท้อนบนผิว ผมได้ยินเสียงกระซิบซ้อนกันหลายเสียง แต่ละเสียงเรียกชื่อผม เรียกทุกความกลัวที่ซ่อนลึก และเรียกให้เข้าไปใกล้ มือขวาของผมยังคาอยู่ในช่องเครื่อง แต่แรงดึงเหมือนยืดออกไป ร่างกายเริ่มลอยเหนือพื้น ความร้อนรอบตัวผมกระจายแรงขึ้นจนแทบเป็นลม ดวงตาโลหะสีแดงจ้องผมอย่างไม่ละสายตา เหมือนพยายามอ่านความคิด ทุกความทรงจำ ทุกความเจ็บปวด และความลับที่ไม่เคยบอกใคร เสียงเครื่องยนต์เริ่มหมุนช้า แต่แรงสั่นสะเทือนกดร่างผมจนแทบแตก ผมรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังเข้ามา บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เหงื่อไหลยาวเป็นทาง ความกลัวกัดกินหัวใจ ร่างกายเริ่มเย็น แต่ด้านในกลับร้อนฉุนราวกับไฟ ผมเห็นเงาภายในเครื่องยนต์บิดงอ มันสูง ยาว และมีมือมากกว่าหนึ่งคู่ ทุกมือพยายามจับผมเข้าหาแกนเพลา เสียงครางต่ำกลายเป็นเสียงตะโกน สะท้อนในหูจนแทบบ้า มหาเศรษฐีหันหน้าไปทางอื่น ไม่กล้ามองสิ่งนั้นตรงๆ ผมพยายามดึงตัวเอง แต่แรงดึงยิ่งแน่น เหมือนสิ่งมีชีวิตในเครื่องยนต์รู้ทุกจังหวะ ทุกความตั้งใจ และปิดทุกหนทาง ทันใดนั้น ช่องว่างในเครื่องยนต์ขยายออกอีกครั้ง แสงสีแดงสาดออกมาสว่างจนตาผมแทบพร่า สิ่งที่อยู่ภายในเผยโฉมบางส่วน โครงร่างโลหะและเนื้อเยื่อผสมกัน ดวงตาสีแดงจำนวนหลายคู่จ้องมาที่ผม ปากที่ไม่ได้พูดเป็นคำ แต่ส่งแรงกดดันตรงไปในสมอง หัวใจผมเต้นแรงจนแทบหยุด แต่สติยังอยู่ ผมรู้ว่าถ้าผมละสายตา ร่างกายทั้งหมดจะถูกดึงเข้าไป แรงดึงเพิ่มขึ้น ผมรู้สึกถึงแรงดูดที่พุ่งเข้าจากทุกทิศทาง เหมือนเครื่องยนต์ไม่ใช่เครื่องยนต์ แต่เป็นประตูสู่บางสิ่งที่รอคอยมานาน และตอนนี้มันเรียกผมเข้าไปเต็มตัว แรงดึงรัดร่างผมแน่นขึ้น เหมือนโลกทั้งใบถูกบีบให้เล็กลง พื้นใต้เท้าแตกระแหง ฝุ่นและเศษโลหะลอยขึ้นในอากาศ ผมพยายามตะเกียกตะกาย มือซ้ายคว้าขอบโต๊ะ แต่ทุกสิ่งรอบตัวเคลื่อนตัวช้าและหนัก เหมือนถูกดูดเข้าไปในมิติอื่น เสียงครางต่ำกลายเป็นเสียงคำรามที่กึกก้อง สั่นสะเทือนเข้าไปในกระดูกสันหลัง ทุกแรงสั่นสะเทือนจับตัวเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจผม ดวงตาโลหะสีแดงหลายคู่จ้องตรงมา แต่ละคู่เหมือนมีชีวิต มองทะลุทุกอนูจิตใจ ความทรงจำ ความกลัว ความเจ็บปวด ทุกอย่างถูกอ่านออกหมด ความร้อนและความเย็นปะทะกัน ผิวหนังผมร้อนฉุน แต่กระดูกและเส้นประสาทกลับเย็นจนชา เหมือนร่างกายสองส่วนถูกดึงไปคนละทิศทาง ผมเห็นเงาของสิ่งมีชีวิตในเครื่องยนต์ชัดขึ้น ร่างผสมโลหะและเนื้อเยื่อ ขยับมือหลายคู่เข้าหาผม ปลายเล็บแหลมบางส่วนสะท้อนแสงแดงฉาน เสียงเครื่องยนต์หมุนดังขึ้น หนัก ชา ทรงพลัง เหมือนหัวใจของสิ่งมีชีวิตข้างใน มหาเศรษฐียืนอยู่ข้างๆ แต่ร่างเขาเริ่มสั่น สายตาสีขาวหวาดกลัว ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจดัง แรงดึงจากเครื่องยนต์มากขึ้นทุกวินาที ผมรู้สึกว่าร่างกายบางส่วนลอยขึ้น แขนและขาถูกดึงเข้าช่องเครื่อง แต่หัวยังอยู่เหนือพื้น ลมหายใจร้อนฉุนกระแทกจมูก เสียงครางกลายเป็นเสียงหัวเราะ เย็น ชื่น และเจ็บแสบจิตใจ มันราวกับรู้สึกสนุกกับความกลัวของผม ร่างผมเริ่มถูกดึงเข้าไปช้าๆ แต่ไม่ใช่เข้าไปเพียงด้านในเครื่องยนต์ เหมือนเข้าสู่มิติที่บิดเบี้ยว ทุกเส้นทางคดเคี้ยว ไม่มีแสง แต่เต็มไปด้วยแรงดึงและเสียง ผมได้ยินเสียงกระซิบหลายเสียง ซ้อนกัน พูดเป็นภาษาไม่รู้จัก แต่ผมเข้าใจได้ชัดเจน มันบอกว่าไม่สามารถหนีได้ มือข้างหนึ่งของผมจับขอบโลหะ มืออีกข้างถูกจับเข้าช่องเครื่องยนต์ แรงดึงรุนแรงจนข้อมือแทบแตก แต่ร่างกายไม่สามารถขยับหนี แสงแดงสาดจากเครื่องยนต์ ส่องให้เห็นร่างโลหะเนื้อเยื่อ ขยับตัวอย่างประสาน เหมือนมีสติเป็นของตัวเอง และมองผมด้วยความหิวโหย แรงดึงกระชากเอวผมเข้ามาใกล้ ลำตัวเริ่มหดเข้าไป ผมรู้สึกถึงแรงกดที่ขาดหายใจ ลำคอเหมือนถูกบีบจนแทบหายใจไม่ได้ มหาเศรษฐียืนแข็ง สายตาเขาเบิกกว้าง มือสั่นจนแทบหลุดจากปากกาในกระเป๋า แต่สิ่งนั้นไม่สนใจเขา มันสนใจผมเพียงคนเดียว ผมพยายามกรีดร้อง แต่เสียงหายไปในความมืด เสียงคำรามของเครื่องยนต์กลบทุกอย่าง ความเจ็บปวดและความกลัวรวมกันจนแทบระเบิด และแล้ว ผมรู้สึกว่าตัวเองถูกดึงเข้าไปเกือบทั้งหมด ส่วนหัวยังยื่นอยู่เหนือพื้น สายตาเห็นเพียงแสงแดงที่ส่องจากแกนเพลา ร่างผมเริ่มแตกเป็นชั้น ผิว เนื้อ กระดูก แต่ละชั้นเคลื่อนเข้าไปในช่องเครื่อง ทุกชั้นถูกสัมผัสโดยแรงดึงที่ไม่ใช่มนุษย์ เสียงหัวใจผมเต้นแรงสุดขีด โลกทั้งใบเหมือนหมุนรอบตัวเอง ความเจ็บปวดบีบร่างกายจนแทบละลาย และลมหายใจร้อนฉุนยังอยู่รอบตัว มหาเศรษฐียังคงยืนเงียบ แต่ผมรู้ เขาเห็นสิ่งที่ผมกำลังเผชิญ สิ่งที่ไม่ควรมี และสิ่งนั้นกำลังครอบงำร่างกายผมทั้งหมด ตอนนี้ แรงดึงกระชากผมเข้ามาเต็มตัว และเครื่องยนต์ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องยนต์อีกต่อไป มันคือประตู ประตูสู่บางสิ่งที่ไม่มีใครสามารถหนีได้ และผมกำลังจะหายเข้าไปในนั้น แรงดึงค่อยๆลดลงทีละน้อย ร่างผมยังคงอยู่ในเครื่องยนต์ แต่ความเจ็บปวดและความตึงเครียดเริ่มคลาย แสงแดงค่อยๆจางลง แทนที่ด้วยแสงขาวนวลสว่างอ่อน เครื่องยนต์นิ่งสงบ เหมือนไม่เคยมีแรงเหนือธรรมชาติเกิดขึ้น ผมหายใจเข้าลึก ร่างกายกลับมาเต็มตัว แต่ผิวหนังยังสั่นด้วยความเย็นและความตื่นกลัว มหาเศรษฐียืนเงียบ สายตาของเขาไม่ดูแคลนอีกต่อไป ใบหน้าเรียบเฉย แต่มีประกายความระมัดระวังและเคารพ ผมถอนมือออกจากเครื่องยนต์ โลหะเย็นจัดกลับเป็นธรรมดา ไม่ขยับไม่คราง เหมือนเครื่องยนต์ธรรมดาอีกครั้ง ความสงบเข้าปกคลุมโรงซ่อม เสียงลมและเสียงฝีเท้าเป็นปกติ กลิ่นน้ำมันและควันจางลงเหลือเพียงกลิ่นเหล็กอ่อน มหาเศรษฐีก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นมือให้ผม คุณทำได้และผมก็ต้องยอมรับเขาพูดเสียงเงียบ แต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก ผมมองเครื่องยนต์ มันยังคงนิ่งสงบ เหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่ในใจผม ผมรู้ว่ามีบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบาย บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในโลหะและความมืด ความกลัวและความประหลาดใจยังคงอยู่ แต่ผมเรียนรู้ความจริงบางอย่าง บางครั้งสิ่งที่มนุษย์คิดว่าเข้าใจได้ อาจมากกว่าที่ตาเห็นและมือสัมผัส ผมถอนหายใจ ความเหนื่อยล้าและความโล่งใจประสานกัน เครื่องยนต์หยุดนิ่ง แต่เรื่องราวของมันจะอยู่ในความทรงจำ ราวกับรอให้ใครสักคนกลับมาเผชิญอีกครั้ง มหาเศรษฐียื่นสัญญาเงินเดือน ผมรับไว้ แต่รู้ว่า ค่าตอบแทนที่แท้จริง ไม่ใช่ตัวเงิน แต่คือชีวิตและจิตใจที่รอดจากสิ่งเหนือธรรมชาติ โรงซ่อมกลับมาเงียบสงบ ผมก้าวออกไป แสงแดดยามเช้าสาดลงบนพื้นปูน และผมรู้ว่า แม้ทุกอย่างจะสงบ ความทรงจำและความหวาดกลัว จะอยู่กับผมตลอดไป